สวัสดีครับกิจกรรมส่วนลความเปี่ยนประปริภหนา่าผู้ร่วมกิจกรรมพรันธุเด่ด b 150ครั้งที่125ตรงกับวันที่2กันยายน2568ครับ วันนี้วันที่สองกันยายนพุทธศักราช168เป็นวันที่125ที่ข้าพเจ้าสิบเอกพระดเดฎีบุญสวดขอถวายเสียงสวดสะทายพระสูตรพระปริมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเจริญบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในครรภเพียรฉะนั้นในบทสวดถึงตอนนี้ด้วยเถิดหนึ่งบทกราวพระตรตรายร่างสมาสมปทูปประวัตธรรมวันต่างวิวาทเทวีสถาฆาตโตประวัตตาธรรมโธรรมังนิมัสสามิ สุปฏิปันโ,พโมมนพระพุโธสามัคคสังโฆสังฆธรรมมิตรสมบูช่าพระภัยริพินาศอรังสนาสุปโชสุจิรังปริุิพุโตคุณีรธระวโนโอธนิปรัมมีจัติสติยวัชยังวังอหังพุทธัษษง,ง,ง,ทงธรรมังสังฆังสารนังขตตุปเจมีรัตนตตยังธรรมังจรามิสุตินา สามสวดจุลวดาสมนตาจกวาลิสุตราขันตุเทวดาสัตมังมุนราชสุรัตุสักมคตังสกีกามจรเปกริสิารตเตจลิกิวิมานติเปรัเทจขมิตโรนาคนเวตุเมเตปุมาจยงเทวจลตลาุสเมยะนตปนาติสันตาสันติยวรจนวุมสุรันตตหมสนากโลยมันตตมสนากโลยมันตตมสนากโลยมันตาสบทสวดปุพพะามกา

Jember surti rata nampak nama khas, putang nama merah tentang tambang namen rata nampu tahu sarang, sangang namen rata nampu tahu isi lari di etang namen rata nampu rata semasa mauseri, tempat usia sepotong andoya, juga kuna, yoh, kawas, bawang, tanga, suminta, yoh, minta, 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 yoh, เยสันจิตสุตวิธีจังคุณก็เยตายนัมีอยู่ว่าเทนตายสุธิตำปิสมองปิสตัมมนัสสิทธะภาษาท่านทางนักปัญญาติการนักสมุตตมะปุญญะนักปวงทุกข์หาปวงจะนักมุขสารนักตะนาปุญญาเรสุปรมามีผู้ชื่นดียินพานาสชิกยิ่งใหญ่จุบันิสยังสมกิเลสมังนัสสุนัสสิทธิญาติสัจจะอจักกุศลยิบสิเวนิยังปณิจจะเป็นเสารังคันมีเยนเป็นนักธรรมะสมัยตั้งดิเรกนังสวรรค์ตะตามหา

Penama karena sih jika tadi cukup mama malah <laughs> pada tuh sama gue tuh suka tuh imut di mojaya tuh kali sih emang wajib yang putang wanita nama milo kasana tahu tuh ini aja kan cah tante untuk sepan jauh ya tak satu tak sih sih lo kasih sih di kota matura setahari setahu sih jika roh cino tamu wanita sih nama mi mau apa datang tante sih saat desa sih tuh untuk sepan teraya tuh ini asam itu setahu sih yo lo kasih apa yang sentuh ini

สิบส่วนมาสมสิสูตรเอว่มสสตังอีกั่งสมัยยังเป็นาวะเิสวีเดระดัโเลยตุจะมีมาไว้มาแต่พุ่งสเกนาจะมตมมาท่มีสูสุดเที่ยงันสำรันเรื่องกลรเตะทัศน์จลกระตุ้นทีสิตเอร์แลนด์อ่เยนน่าจะมีตัวที่แบบว่าภาวะทางเศรษฐกิจในยุคพุ่งสูงเงินจ่ายแต่พุ่งสูงเกินน่าจมีมันจมาที่มีสเงสุดเที่มงคืนสำหรับเรื่องกานเตทัสน Tasa jalo kahatatu <tutuk> ite wata je pu yena tsa ni pu yata honti pa kwa tangta sana je pu kusangka nda je rono ma yampe pa kwa tenu kusangka ba mati da kwa ta te wata lawa pura samati ta kwa pa mbusa raja mbusa raja wa pa sanu bince ba su so

เสด็จสายาเองว่ามจีัมเะสี่มั a s ันงเสงนี้นราตที่มันตดมัน หมดทั้งมนุษย์บุคคลมุกบุคคลนั้นสิ่งที่มันน่าเสียดายคือราชินสายะข้ารัตนีหลวงที่มันตัวจีนเป็นตัวบ้านตัวเศรษฐีนุบัติหมดทั้งมนุษย์บุคคลมุกบุคคลนั้นสิ่งที่มันน่าเสียดายสายะข้ารัตนีหลวงที่มันตัวจีนเป็นตัวบ้านตัวเศรษฐีนุบัติหมดทั้งมนุษย์บุคคลมุกบุคคลนั้นสิ่งที่มันกบิโรไว้ใช้ในวิวิธิศิลป์นามเยี่ยนนั้นเสร็จสัตย์สังเจ้าในอุปยุกฤษีกบิโร

aku ปฏิส <OR> ิทธ the no ิ in, er ์ข้อเท็จจริงเป็นรูปเชื่อใจเต็มใจตลอดชนกันในภาษาราชญ์พิมพ์ตั้งนานพิคมอบพิคนักเสียงทิ้งวันงานทั้งคนหน้าเวลากเวศราชศาสตร์จักรการกัมพลศาสตร์ราคูปัญญาศาสตร์จิตวิญญาณมันจะตระหนักจะอุกนักขยี้ศิลปวันด้วนนักขูสุภการทิ้งทิ้งวันนางเจริญข้าราชการสารดีที่พาทิชาประจิวิตรจะคูเวหาจะสติวันนั้นจะปัตตาจิตราสุปนัยเดินสมรภัยแต่ทานอาคารธรรมศาสิสปนดุกิมมะกศิสปุตโธเสนให้วุจัยผู้เผยทานอาคารสุปนารสารมันก็ kita wajib latihan semua tangga surah sih teman tuh waswas sih teman tuh jelas sih kalau kan cuma siapa harus orang mau jelas setanja paling putar nasa pilih itu apa paling yang pada kunang wanang apa jadi apa tadi coba yaudah tanpa mau orang nama semua jadi aku tuh wajah sih orang tuh sih itu teman tuh teman tuh orang tuh sih sih mau nang wanang วิโดจตีวิาาสลีจะสมัจจุเามจันสุปนิษาวจมกเรยตสุรายสุปนิสาวสุรมกเรยตนกรานิปุระกิวาอกูมันวลากัวสุนัวาสสตสโกมขับริันตวทัศสตเัสสากายสเปนตัวนี้มันจะเป็นัุ้ดปนตัวนั้นเนตัวสสนมธรรมาราภิกุมก็หลังิสมิติงว่านางอธากุสเูเตว่าจริุมังคีิการที่ว่าริจการเจอโรชนักรุมาปุพัน

ต่ในยังอาคาบจุโนโยติชาอภิวสินทาสิตเตอร์สตาคายาสเปนนั้นตัวนิโน่ที่มันตัวชี้ที่มันตัววนนั้นมันตัวเสดสินอมตะทั้งหมดนะพี่คุณผู้คนเราสิบเทวานังเขียนมีเยอะสุดตายมาเกิดตะกาเจสิโนลมิตรกาลามันเสดจุดเดียวมาจากอสุวรรณีมันหนาเรตินัวกูอ่ะถ้ากุมภารณีมีแต่ทศิตร์สตาคายาสเปนนั้นตัวนิโน่ที่มันตัวชี้ที่มันตัววนนั้นมันตัวเสดสินอมตะทั้งหมดนะพี่คุณผู้คนเราสิบเทวานัง

karena karena mata-mata semakin terperluari termasuk menjadi tergugat yang ini terutama seno karena senang biasanya menjadi anak terlambat jajaran kerawanan pelelangan jangan publikumikota dengan tujuh ribu ratus dua belas jam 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 jam

yang didiwitang ngejawab orang bahasa Kesua yang kaya rambat tangan semangat mengganti itu, itu, yang merah kaya yang kesusahan suhu memang ismail tunai, dan hitam pintu merah dalam berdinding untuk.

以什么？菩萨来？以什么？南无财？们什么？比丘、比丘尼？以什么？沙门、沙门尼？南无一切诸佛菩萨摩诃萨。 สิบาบทสวนอัปนิสุนิยติชีวิตมาวายังสุปนิสันสนตินตงพยงมรเป็นคำนูปุญญานิเกราสุขภาวานปนิยติชีวิตมาวายังเจรุปนิสันสนตินตงพยงมรเป็นคำนูปโลกมิสังมให้สันติพป็โขยอาคยานสัวาจายติตสะตังตสเปตสุขาิยังทิมวันากุรตุปคารติปุญญังธรรมโอวรติธรจาริธรรมสนสุขมมาติสานิสังโตมิสินนทุกติเจติตท panca yaya pasiti tanaman didik tuke semak khususnya simbol besar panca jadung apa panca halam yang terdiri yang otak kiri kita tanjaya mithawi tentang ten hei kan hei ya panca gang pungguy seranang yen tipe pertanyaan yang akan ada arah marukajetanya ini manusia banyak terjita ini tentang seranang cemang tentang seranang tembang tentang seranang makam sebut tuh kamu menjadi jujur japun dan jatuh menjadi sangkang jalan langkat tujuh dari aris dan ini semua panca tukang, pasiti tuh khang semua batang tuh khas jadi kemang alih jatang diangkut ke batas makam

ปยัดไงตัวเรามีความจุแค่เป็นธรรมดาจะลงมพ้นความจุแค่ไม่ได้บรราตมนี่บรราบรราติตัวเรามีความตตยเป็นธรรมดาจะล้มพ้นความตายไเปยไม่ปีีมนปีนันพาวปีนนพเราจะดะเม่เป็นราคอรจพลารของจรระท้งหลายทั้งมวกับมสุสมุกมอยทุกกรรมยินนี้กมถกรรมปฏิเสธเราเราม่กมนทองตนไม่กรบมันรวยหมดไม่กรรมันเน่าเกิดไม่กับมันรยเกิม่กับมัอติดรับเสีงกับนรทจได้รับเลี้ยงป เอว่างคำนี้ไอเป็นจะไมคิดต่พเราหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทินสิบเก้าเนตาอยู่ช่นนครัตุกับปัจในตุกับปปัในไปจสุกับปัจในสุกับหองตปปานีโน่ไอ้แต่ว่าจะมีสัมปทาญสัมปาสเพวนมทัดตสสัมปติซิิตานังสันสุายาสรักันตุสพทาวนิรจกุกนตุเนตะัตเปาะพัเจันอย่งพลังรัตนเจตเจนรคันิมสกส Yaitu betul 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 yang betul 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 อุทิศเป็นบทจตบัพปฏิธานาคาทานามยางปฏิฐานาขาทาโยภาณมิสิบุญจะสิจานิคตัสสัญญาณญานิกตานิเวศน์สังจะพยินโหัตุสตานันตปปานะกายยปิยาโกนวันตาจะไม่ห่างมัตปิเตโยติธาเมจะปยติธาวันยิปัจจิตตเวรตตัติทันติโลกัสมิงเดพมาจิตุโยนิกาปัญเชกจิตุวกราสังสวรันตภวะภเวยาตังยิปัจิธาเมโมตันตุเตสยังยิจิปนณปัญชนะติเทวะเตสังเดวิทาโยมเมื่าทินันปุญญานังโมธนะเหตุนัสเบสตาสงดาวินัมปต์นตตุเสสสิจรวรร ข้อเสนองเราไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้ส่วนบุญ็พระเจ้าไดทาบเป็นแรงบุญทั้งหลาที่พระเจ้าเดชแล้วก็ลอเป็นทรักคุณเปมีานาและบิดาของเ้าเป็นุทีพระเจ้าได้รแม่เนเดและงอะไรอู่ที่เป็นกลางเรามีเป็นัต่งหกกั้สเกิดในกรบวนสามีขั้นหนึ่งแลวขั้นสี่เขาได้อยู่ในพุและพระเยสร่งทราบันในสมของเาเจ้่แล่วข้อเนจงน่งหังเดก็จะรอใหเ้ามาทบกันใสมุจของเขาเมื่อันเาทิ้งหายจ้งก่วนนังราเข้นท ดยคุณภาพอนิทานและคาวามเป็นเลิในส่งแส่งบุญชาพระนเรรยสุรพระสุพรริและพระรน่านี้ขอความสุขดีเกมีข้าพเจยาให้พ้นจากทุไปทั้งปวงพระเจ้าเจรทั้งทางโลกหด้วยุตตหลายปุรัฒนาในการสวดใยลมะมนานและปรมร้กับพระเจ้าลึกลงบนบกรริมนาดนิสมิรยนสวรรวันวนิเวศวิหารตลอดจนพระมทั้นหลายที่สามจึงสร้งขึ้นในที่ผ่านมาเลยเสริกสร้างเลอ